บ้านไหนที่มีปัญหาเรื่องการพาลูกเข้านอนนะคะ วันนี้เข็มมี 4 ข้อนะคะ ที่บ้านเข็มกับลูกนะคะ
ใช้
เราไม่อยากใช้คำว่า training นะคะ เพราะคำว่า training เนี่ยก็คืออาจจะต้องใช้ความพยายามทั้งแม่แล้วก็ลูก บางบ้านก็อาจจะปล่อยให้เด็กร้องไห้นะคะ จนเขาชินแล้วเขาก็ต้องหลับไปเอง แต่บ้านเรานะคะ ลูกไม่เคยเสียน้ำตาเลยแม้แต่หยดเดียว ตอนนี้นะคะแอนดี้อายุอยู่ที่ประมาณ 4 เดือนครึ่งนะคะ ประมาณ6โมงครึ่งทุกวันนะคะ เราเอาแอนดี้ไปวางที่เตียง ไม่ว่าเขาจะตื่นตาแป๋วหรือเขาจะง่วงนอนนะคะ พอวางปุ๊บนะคะ ลูกเขาก็จะหลับเองโดยที่เราไม่ต้องมานั่งกล่อมหรืออะไรวันนี้เข็มก็เลยจะมาแชร์เทคนิค 4 ข้อนะคะ ที่บ้านเราใช้ ข้อ 1 นะคะ เด็กเนี่ยเขาจะจำเวลาได้ดีมากๆ เพราะฉะนั้นนะคะ routine is key หมายความว่าถ้าคุณอยากให้ลูกคุณนอนเวลา6โมงครึ่งคุณต้องพาเขาเข้านอนเวลาเดิม ทุกๆวันนะคะ พาเขาไปนอนที่เตียง อย่างของเรานะคะ จะให้ลูกนอนประมาณ6โมงครึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย5โมง40เราก็จะเริ่ม start routine โดยที่เราจะอาบน้ำให้ลูกก่อนนะคะ แล้วก็อ่านหนังสือป้อนนม แล้วก็พาเขาไปนอนที่เตียงโดยที่เราไม่ได้บังคับเลยนะคะ ว่าต้องนอนหรือว่าต้องหลับช่วงที่น้องอายุประมาณ 3 เดือนนะคะ เข็มจะลงไปนอนเตียงกับเขานะคะ ก็คือนอนเล่นนอนอะไรกันบางทีเขาก็เผลอหลับไป เข็มก็คือหลับกับเขาด้วยหลายครั้งแต่ทุกๆวันต้องทำให้เป็นเวลาเดิมๆค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะจำเอง ข้อ 2 นะคะ ก็คือแยกเวลากลางวันกลางคืนให้เขาอย่างชัดเจน พอถึงเวลากลางวันที่เขาตื่นนะคะ ต้อง make sure ว่าเปิดผ้าม่านบ้านต้องมีแสงสว่างเขาต้องได้รับแสงแดดและระหว่างวันนะคะ เราก็จะพาลูกออกไปเจอแสงแดดนิดนึงนะคะ ก็คือให้เขารู้ว่าเออเนี่ยคือกลางวัน แต่พอถึงเวลากลางคืนนะคะ เราก็จะ set up ห้องนอนให้เป็นห้องแบบมืดๆเขาก็จะจำได้ว่าเออเนี่ยคือกลางคืนนะต้องนอน ข้อ 3 นะคะก็คือ routine แล้วก็เวลาเนี่ยต้องเป๊ะก็คืออย่างที่พูดไปคล้ายๆกับข้อ1เนาะต้องทำทุกวันให้เป็นเวลาเดียวกันนะคะ เขาจะได้จำได้ ข้อสุดท้ายนะคะ ใช้คำพูดตั้งชื่อเวลาที่จะพาเขาเข้านอน อย่างบ้านเราจะใช้คำว่า night night พอถึงช่วงเวลาประมาณ5โมงกว่านะคะ ที่เราอาบน้ำให้เขาป้อนนมเขาเปลี่ยนเสื้อผ้าเขาเข็มก็จะพูดกับเขาไปตลอดเรื่อยๆในระหว่างนั้นนะคะ ว่าเออเวลา night night แล้วนะลูก night night แล้วนะครับเดี๋ยวต้องไป night night แล้วนะครับเข็มก็จะพูดวนไปอยู่แบบนี้ จนถึงเวลา6โมงครึ่งนะคะ เวลาที่เข็มต้องเอาเขาไปลงนอนที่เตียง เข็มก็จะหอมแก้มเขาหนึ่งทีแล้วก็จะพูดว่า night night I love you เข็มทำแบบนี้ทุกวันนะคะ ตั้งแต่น้องอายุ 3 เดือนพอเข็มวางลูกที่เตียงแล้วนะคะ เข็มก็จะออกจากห้องมาเลยเขาก็จะนอนเล่นของเขาเอง ตลอดระยะเวลาตั้งแต่ 3 เดือนมาจนตอนนี้ 4 เดือนครึ่งเขาเคยมีร้องขึ้นมาเนี่ยประมาณ 2 ครั้งแต่เข็มก็คือเข้าไปเลยไปกอดลูกไปหอมลูกแต่ไม่อุ้มนะไปลูบหัวเขาไปกอดเขาไปหอมเขาเขาก็จะนอนนิ่งๆ แล้วก็ผล็อยหลับไป เข็มทำแบบนี้ทุกวันนะคะ ตั้งแต่ 3 เดือนจนตอนนี้ 4เดือนครึ่งจะตาแป๋วแค่ไหนนะคะพอถึงเวลา6โมงครึ่งปุ๊บเปลี่ยนเสื้อผ้าอ่านหนังสือป้อนนม
ไม่ว่า
เข็มหอมแก้มเขาแล้วพูดแค่ว่า night night นะลูกแอนดี้ก็จะพร้อมหลับนะคะ ไม่ถึง 10 นาทีเขาก็คือจะหลับเลย เข็มว่ามันเป็นการสร้างนิสัยให้กับลูกสร้างเวลาสร้าง routine ให้กับลูกนะคะ โดยที่ไม่ต้องมานั่ง train ให้เขาร้องไห้แหกปากใช้ระยะเวลานะคะ แล้วก็ความสม่ำเสมอ พอมาถึงวันหนึ่งปุ๊บเนี่ยลูกเขาก็นอนเองได้ บ้านไหนที่อยากฝึกลูกให้นอนเองโดยไม่ต้องกล่อมลองใช้วิธีนี้ดูนะคะ